ซึ่งซึ่งมันสารข่อยอยู่
โอ้เป็นสาร
เออข่อยก็เลย
โอ้ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยขอนกไปเลี้ยงไงเด้อ
แม่เขามัน
เอาครับ ครับไม้นี่เขาก็สิได้ง่ายเนาะครับ บ่มีนกมาสนใจนกต่อเลยครับ ตอนแรกก็จับอยู่ครับเพราะจะเอานกขึ้นจ้างหนีไปทางใดเบิดครับ เลยสิย้ายไม้เนาะครับไปรุ่นกัน ไม้ต่อไปครับไม้นาพุ่นแล้วครับ เอาลงมาไปเบิ่งไม้นากันครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิพ้อ มีนกป่ามาสู่บ่ครับ เอาไปรุ่นน้ำกันครับ นะครับ มาต่อกับลุงกี้นะครับ โอ้นนกเป็นไส้ไปผุนครับ ไส้ไปไก่ไรว่าได้ยินเสียงนะครับนกผมนี่อยู่เสาใกล้ๆนี่ครับเสานี่ ครับเสานั่น นกเพิ่นตัวฟากไปผุนอีกครับผุน โอ้นไกลๆผุนครับ บ่ได้ยินดอกเบิ่งทรงนั่งรุ่นน้ำกัน
มาบ่
มันสิออกมาเสานี่วะ
อืม
คันมันห่วงต้นนี่มันมาอยู่ดอก
เออหาบี
ถ้ามันบ่ห่วงเสานี่นี่บ่มาเที่ย
เห็นว่า เนี่ย เจ็บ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 ใช่
เกิด เขาร่วม ฟับเขาร่วมเมื่อยมันคือบ่ เจ้าไปใส่ไก่เพราะเจ้าเส้นเจ้าใส่เสานั่นสิได้การเลยเด้อ
เขาอะไรเนี่ย
มันเขาบ่ได้บ่
โลกอย่างถึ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 งสารเขาเนี่ย
โอ้เป็นสาร
เออข่อยเลย
โอ้ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยขอนกไปเลี้ยงไงเด้อ เอาครับรอรุ่นไปน้ำกันหลังฝนตกเสาครับ
เพราะหันข่อยคาสี่ห้าตัว
นก
นุ้ยตุ่ม
จันโจกำลังเรียกครับจันโจเรียกอยู่โอ้ยรถกระเดแล่นวุ่นๆเยอะ บ่ได้ยินเสียงหรอกครับจันโจเรียกอยู่ครับนี่แต่ว่านกป่านี่ครับจับต้องมั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับกัน นกป่า แต่ว่าเขาหาบักไอ้เรดาร์นั่นอยู่เสานี่ เสาเป็นพุ่มข้างในนี่ครับนี่นี่เสานี่ฝากข้างนั้นมันเลี้ยวไปเห็นมันนี่ครับ ลุงกี้เดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถไปเบิ่งว่าซั่น คันย่างย่านมันตื่นนะครับก็เลยว่า ลุงกี้เลยว่าขี่รถไปเบิ่งครับเนี่ย
ข้าวโพดก็หวานสวนยางพารา อยู่แบบเพียงพอเหนื่อยแต่ไม่ท้อชีวิตบ้านนา
เอาครับ
แค่มีน้ำมีข้าวมีปลาก็สุขหนัก
คือสิเป็นบ่ถือครับเบิ่งทรง ขี่กายไปพุ่นล่ะ บ่ถือหรอกครับคันเป็นลักษณะนี้ เอาครับลุง ที่ง่ายมาใส่นี่แล้วครับ สายไฟนี่ครับ เอาครับ มีนกเขาหา จันโจนะครับจันโจคู่กับกรอบอยู่บางอย่างนี่
ลำน้ำยามหล่อเลี้ยงชีวิต
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ขึ้นเดือนสามพร้อมกันน้องพี่เที่ยวบุญข้าวจีตำบลพันนา
โอ้
ชิมข้าวจีหอมเทพราสาทหอมสมคำลังค่า ของฝากจากภูมิปัญญา ครานที่งาม
เป็นจังดีเนาะครับ
สาวใต้หนุ่มเหนือมาแล้ว
มีเทียนแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับจันโจ
กลับไป
พอแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ได้ละ
อันเดียว
อ๋อกันกินน้ำนึงบ่
<laughs> บินออกไป เอารุ่นครับรุ่นมันกำลังคูอยู่ครับเอาปล่อยจากเขาครับ
แวะเที่ยวบางนาหมู่เฮา
พอตัวเมียตัวตัวเมียบินลงมาแล้วแต่ว่าตัวเมียเข้าต้นเนี่ยเข้าปลายทั้งเนี่ย เนี่ย เข้าทั้งสายไฟน่ะ เอาครับ จันเจ้าเฮ็ดได้แล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยวไม่เบิ่ง เอาครับมาเบิ่งเฉลยทำกันครับ นี่ครับ เฉลยเจ้าจันเจ้านะครับ นกบินขึ้นพะเนียดนะครับ เอาขอเวลาปลดแป๊บหนึ่งครับ เอาครับนี่ครับ ลายปีกสวยๆ มันนกเสียงหน่อยครับตัวนี้ ดากจอดมับครับ
สาวใต
ไม่บ่เมียน้
หนุ่มเหนือมาแล้วบ่เมื่อไม่ยอมกลับไป
นกเมีย นกเมียหรือนกถึกไปเองดูลุง จะว่านกหยัง
พบรักกับคน
ไหนเดี๋ยวค่อยๆได้
โอ้ขาหัก
ที่ใช่ ก็ฝากหัวใจมอบไว้เมืองนี
อ้อยนกแม่
้ ขอเชิญท่านมา
นกถึกบ่ทันเข้า
แวะเที่ยวบางนาหมู่เฮายินดี
ห่างครับ
เนาะห่างอ่อน
ต้อนรับพี่น้อง
โอ้ย
บัดเนี่ย
เต็มที่
อ่อน นกแม่นกแม่
นกเมีย
มาชมของดีที่สว่างแดนดิน
แม่ก็ไป
เอาครับ
แม่เขามัน
เอาครับ มันจะเป็นนกแม่เหรอครับเบิ้งทรงอยู่เนี่ย เพราะว่าดากห้างไรครับ
ไว้แต่เดียวคืนนี้บ่
ต้องเอาลงนะครับ เอาเจ้าจันเจ้าขึ้นตัวเดียวนะครับไม้นี้ เอาลงแล้วก็ นี่ครับ วันนี้เจ้าจันเจ้าทำดีนะครับจัดหนึ่งแต้ม แต้ม เปิดแต้มแรกของเจ้าจันเจ้าเลยครับ ปลดล็อกแต้มแรกได้ครับจันเจ้า ครับ ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม